เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเจครับ คุณเจเล่าว่า ผมเป็นคนกลัวผีมากมาตั้งแต่จำความได้ที่กลัวเพราะผู้ใหญ่ชอบใช้ผีมาเป็นเครื่องมือขู่อย่างที่หลายคนเคยได้ยินได้ฟังนั่นแหละ ประมาณว่าอย่าเล่นซ่อนหาตอนกลางคืนนะเดี๋ยวผีจะมาลักตัวไปซ่อน อย่าไปเล่นของมีคมนะเดี๋ยวผีผลัก มันก็เลยทำให้ผีมีอิทธิพลต่อชีวิตของผมมาก ถึงแม้ว่าตอนนั้นผมยังไม่เคยเห็นผีจริงๆเลยก็ตาม ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันหลายคน ทั้งปู่ย่าทั้งลุงป้าทั้งอา เรียกได้ว่าอยู่กันทั้งตระกูลเลยก็ว่าได้ ลักษณะของบ้านเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง ชั้นล่างเป็นใต้ถุนโล่งๆส่วนชั้นบนก็จะมีโถงและมีห้องนอนของแต่ละครอบครัว ช่วงที่ผมเรียนอยู่ชั้นม.4 ม.5 ลุงของผม ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านถูกยิงเสียชีวิต จะบอกว่าเฮี้ยนมาก ศพยังไม่ทันจะเผาเลยวิญญาณของลุงก็มาให้คนนั้นคนนี้เห็นเรื่อยๆ ถึงขนาดที่ว่ารถคันที่ลุงขับไปเกิดเหตุ แล้วตำรวจเอาไปเก็บไว้ที่โรงพักเพื่อเป็นหลักฐาน ตำรวจยังต้องบอกให้ครอบครัวไปเอากลับมาเก็บไว้ที่บ้านเลยเพราะตำรวจไม่เป็นอันเข้าเวร ตำรวจบอกว่าแต่รถดังเองทั้งคืน ญาติบางคนบอกว่าลุงไปหาถึงที่บ้านก็มี ไม่เว้นแม้แต่ตัวของผมเอง ได้เห็นผีครั้งแรกก็เห็นลุงของตัวเองนี่แหละ ศพลุงของผมถูกตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด เพราะตามความเชื่อของคนแถวนั้น คนที่ตายโหงหรือตายผิดธรรมชาติเขาจะไม่ให้เอาศพเข้าบ้าน เพราะเชื่อว่าจะมีคนในบ้านนั้นตายโหงตามติดกันไป ต้องบอกกันว่าวัดตามชนบทจะไม่เหมือนวัดในเมืองที่มีการปิดศาลาตั้งศพอย่างมิดชิดหลังจากสวดอภิธรรมเสร็จแล้ว ดังนั้นญาติพี่น้องของคนตายจะต้องไปนอนเฝ้าศพเอง ในคืนแรกมีญาติพี่น้องไปนอนเฝ้าหน้าศพกันหลายคน เพราะมีเรื่องต้องพูดคุยกันมากมาย ผมเองก็ไปด้วย แค่คืนแรกก็มีเรื่องให้หลอนกันแล้ว เพราะพอตกดึก บรรยากาศเป็นวังเวงมาก หลายคนอาจจะคิดว่าบรรยากาศการนอนเฝ้าศพมันต้องคึกคักเพราะมีกิจกรรมให้ชาวบ้านได้ลุ้นได้ตื่นเต้นกัน อย่างเช่นวงไพ่วงไฮโล แต่สำหรับงานศพลุงของผมไม่ใช่อย่างนั้น เนื่องจากว่าเจ้าอาวาสสมัยนั้นท่านดุมาก อะไรที่เป็นสิ่งผิดศีลธรรมผิดกฎหมาย ห้ามนำเข้ามาในเขตบริเวณวัดอย่างเด็ดขาด พอชาวบ้านที่มาร่วมฟังสวดกลับไปหมดแล้วก็เหลือแค่ญาติพี่น้องของผมเท่านั้น ทุกคนมานั่งล้อมวงคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างที่รู้กันว่าสมัยนั้นยังไม่มีกล้องวงจรปิด และจุดที่เกิดเหตุก็เป็นทางไปทุ่งนา ซึ่งเป็นทางเปลี่ยวไม่ค่อยมีคนสัญจรผ่านไปมา จึงไม่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ แถมเหตุยังเกิดในช่วงเช้ามืดท้องฟ้ายังไม่สว่างอีกด้วย ก็เลยไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นมือปืนมาสังหารลุง ดังนั้นเมื่อตอนที่ไปรับศพของลุงกลับมาจากโรงพยาบาล ป้าแสงซึ่งเป็นเมียของลุงก็เอาใบบอนมาทาที่ปากของศพ โดยเชื่อว่าถ้าเอาใบบอนมาทาที่ปากของศพที่ตายอย่างมีปริศนาจะทำให้คนตายมาบอกให้ญาติรู้ว่าใครเป็นคนฆ่า ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงยังไง แต่ชาวบ้านเขาเชื่อกันอย่างนั้น ซึ่งในคืนวันแรกญาติพี่น้องที่มาเฝ้าศพต่างก็ตั้งข้อสันนิษฐานกันไปต่างๆนานา ในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น ป้าแสงก็หันไปมองที่โลงศพที่ตั้งอยู่และพูดขึ้นว่า พี่เลินอย่าลืมมาบอกนะว่าใครเป็นคนฆ่าพี่ มันต้องได้รับกรรมที่มันทำนะพี่ แล้วป้าแสงก็ดึงคอเสื้อขึ้นเช็ดน้ำตา ผมเองก็พลอยน้ำตาคลอไปด้วย จังหวะนั้น จู่ๆก็มีลมพัดมาแรงมากเหมือนมีพายุฝน เสียงหลังคาสังกะสีเปิดปิดกระทบกันดังเครื่องค้างเครื่องค้าง ผมกับพี่เอ็มลูกชายของลุง ซึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับผม หันมองหน้ากันเลิ่กลั่กตามประสาคนขี้กลัว พอหลอดไฟในศาลาเริ่มกระพริบติดๆดับๆเท่านั้นแหละ ผมสองคนก็กระโดดไปนั่งหน้าโต๊ะหมู่บูชาทันทีก่อนที่ไฟจะดับพรึบลง ทำให้ทั้งวัดมืดสนิท มองไม่เห็นอะไรเลย ผมนี่ใจเต้นแรงจนจับจังหวะไม่ได้ ปากก็เรียกชื่อไอ้เอ็ม ส่วนมือก็ควานหาตัวเพื่อน มือของผมสัมผัสโดนบางสิ่งบางอย่างที่เย็นเฉียบ มันทำให้ผมแอบตกใจเล็กน้อยจนต้องรีบชักมือออก พอตั้งสติได้ ผมค่อยๆยื่นมือไปลูบคลำดูว่าสิ่งที่ผมสัมผัสโดนเมื่อสักครู่มันคืออะไร และผมก็รู้ว่ามันคือมือของคน เพราะสัมผัสได้ถึงนิ้วมือเล็บมือ ไปจนถึงข้อมือและแขน ผมรู้เมื่อสักครู่ไอ้เอ็มมันกระโดดมานั่งข้างๆผม ผมก็รีบถามขึ้นว่า ไอเอ็มใช่มึงปะวะ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา ผมเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีก็เลยถามต่อว่า ใครอะ มีเสียงทุ้มๆต่ำๆกระแอมดังขึ้น ผมรู้สึกขนหัวลุกกับเสียงกระแอมนั้นยังบอกไม่ถูก ด้วยความกลัว ผมก็เลยตะโกนเรียกชื่อเอ็มเสียงดังลั่น มีเสียงตอบกลับมาว่าเออ ซึ่งเสียงนั้นดังไม่แพ้กัน แต่เสียงนั้นอยู่ห่างจากตัวผมไปในระยะพอสมควร คำถามเกิดขึ้นในหัวของผมทันที แล้วมือใครวะ มันเหมือนเป็นจังหวะนรก ที่จู่ๆหลอดไฟก็กระพริบเหมือนกำลังจะติด ผมรีบหันไปมองคนที่อยู่ข้างผมทันที ภาพที่ผมเห็นนั้น คือร่างของลุงนอนอยู่ข้างๆผม ผมร้องตะโกนขึ้นด้วยความตกใจแบบสุดขีด พร้อมกับกระโดดไปหาพ่อที่นั่งรวมกลุ่มอยู่กับคนอื่นๆ สรุปว่าเอ็มนั้นมันไปนั่งรวมกลุ่มอยู่กับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มีผมแค่คนเดียวที่ยังนั่งอยู่ตรงโต๊ะหมู่บูชา ผมชี้ไปจุดที่ผมนั่งอยู่เดิม พร้อมกับพูดว่า ลุงอู๊ดลุงอู๊ด ทุกคนทำหน้าตาตื่น แต่ว่าตอนนั้นไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีร่างของลุงที่ผมเห็นเมื่อตะกี้ สิ่งที่ทำให้ทุกคนเชื่อผมไม่ได้พูดโกหกก็คือ รอยเปียกที่เปื้อนอยู่เต็มกางเกงของผมและที่พื้น แน่นอนว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ผมกลัวจนฉี่ราด คืนนั้นพ่อกับแม่ก็ได้พาผมกับเอ็มกลับมานอนที่บ้าน เพราะผมอยู่นอนเฝ้าหน้าศพต่อไม่ได้แล้ว คืนต่อมาเป็นคืนที่สอง หลังจากฟังสวดอภิธรรมจบ ผมก็กลับเข้ามานอนที่บ้าน โดยที่มีแม่ของผมกลับมาด้วย แต่พ่อนอนเฝ้าศพกับพี่น้อง ซึ่งคืนที่สองก็ไม่มีอะไร ทุกอย่างปกติมาก ผมเองก็รู้สึกอุ่นใจเพราะเข้าใจว่าศพของลุงตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด ดวงวิญญาณก็คงจะวนเวียนอยู่ที่วัดเช่นกัน ดังนั้นบ้านยังเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยไม่มีผีแน่นอน จนมาถึงคืนที่สามก่อนที่จะเผาศพของลุง คืนนั้นทุกคนต่างเข้าไปนอนที่วัด เพราะต้องช่วยกันเตรียมของสำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะมีพิธีฌาปนกิจ ที่บ้านก็จะมีแค่ผมกับไอ้เอ็มแค่2คนเท่านั้น ประมาณสัก3 ทุ่มพวกผมก็ปิดประตูบ้าน ปิดหน้าต่างลงกลอนปิดไฟเรียบร้อยเพื่อเตรียมจะเข้านอน คืนนั้นผมไปนอนที่ห้องของเอ็มเพราะไม่กล้านอนคนเดียว หลอดไฟสมัยก่อนมันไม่ได้สว่างจ้าเหมือนทุกวันนี้ ต่อให้เปิดไฟนอน พอเข้านอนในมุ้งแสงก็สลัวสลัวอยู่ดี อันที่จริงแล้วในใจผมรู้สึกไม่สบายใจแบบบอกไม่ถูกเพราะคืนนี้ไม่มีญาติผู้ใหญ่อยู่ด้วย แต่ผมก็พยายามที่จะข่มตานอนให้หลับโดยเร็ว ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลย ปกติแล้วผมจะเป็นคนที่ชอบเอาเท้าถูที่นอนเพื่อเป็นการกล่อมตัวเองให้หลับ เพราะงั้นเอ็มจะรู้ว่าผมยังไม่หลับถ้าเท้าของผมยังไม่หยุดนิ่ง จู่ๆเอ็มก็พูดขึ้นมาว่า เจ ยังไม่หลับใช่ไหม ผมก็ตอบว่าอืม แล้วไอ้เอ็มก็พูดขึ้นว่า เจ มึงเคยได้ยินที่โบราณเขาบอกไหมว่าคนตายจะรู้ว่าตัวเองตายตอนวันที่3แล้วดวงวิญญาณจะกลับบ้าน ผมนี่ขนหัวลุกขึ้นมานึกด่าในใจมาพูดอะไรตอนนี้มันใช่เรื่องหรอ ผมได้แต่นิ่ง พอผมไม่ตอบอะไรมันก็พูดขึ้นมาอีกว่า มึงว่าจริงไหม วันนี้ครบ3วันที่พ่อกูตาย มึงว่า ยังไม่ทันที่มันจะพูดต่อ ผมรีบตัดบททันทีเลยว่า มึงหยุดพูดได้ไหมกูจะนอน พอผมพูดจบก็มีเสียงเคาะประตูหน้าบ้านดังขึ้น ผมนี่ใจวูบลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม ไอเอ็มลุกขึ้นพรวดนั่งนิ่งตัวตรงแนว มันหันมามองที่ผมและถามว่า ใครวะ ผมทั้งหงุดหงิดทั้งโมโหก็เลยตะคอกใส่มันว่าก็พ่อมึงไง ตอนที่พูดผมไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดว่าพ่อของไอเอ็มมีแต่ร่างไร้วิญญาณที่นอนรอเผาอยู่ที่วัด พอนึกขึ้นได้ผมก็น่าเจือนทันที เสียงเคาะประตูดังขึ้นเรื่อยๆ ตามมาด้วยเสียงทุ้มต่ำ เอ็ม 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 ผมสองคนนั่งกอดกันตัวสั่น เพราะรู้ดีว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงของลุงอู๊ด พ่อของเอ็มที่ตอนนี้ร่างนอนอยู่ในโลงศพที่วัด ถ้าเป็นสมัยนี้ผมคงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรขอความช่วยเหลือจากพ่อกับแม่แล้ว แต่ย้อนไปตอนนั้น มีแค่ตู้โทรศัพท์สาธารณะประจำหมู่บ้านแค่ตู้เดียวเท่านั้น จากเสียงเคาะประตูกลายเป็นเสียงเคาะหน้าต่างและเคาะผนังรอบๆบ้าน อย่างที่ผมบอกไว้ในตอนต้นว่าบ้านของผมเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง เพราะฉะนั้นคนธรรมดาคงไม่สามารถเคาะผนังรอบบ้านได้แบบนี้ แต่ความน่ากลัวไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น หลังจากเสียงเคาะเงียบหายไปได้ไม่นาน ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินขึ้นบันได และเสียงคนเดินไปเดินมาที่ชานหน้าบ้าน จากที่นั่งกอดกันตัวสั่นก็หันมานอนคุมโปงใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน ทั้งผมทั้งไอ้เอ็มนอนนิ่งตัวแข็งทื่อ พยายามหายใจให้เบาที่สุด ส่วนไอ้เอ็มเองก็คงไม่ต่างกัน ความเงียบที่เงียบสงัดทำให้ได้ยินแม้กระทั่งเสียงกลอนประตูที่ถูกเปิด เสียงฝีเท้าของคนเดินเข้ามาในบ้าน ตึก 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 พื้นบ้านที่สั่นไหวยวบยาบทำให้ในใจของผมยวบยาบไปด้วยเหมือนกัน ใจหนึ่งผมก็รู้สึกกลัวแต่อีกใจหนึ่งก็อยากรู้อยากเห็น เสียงฝีเท้านั้นหยุดอยู่ที่หน้าห้องนอนที่ผมกับไอ้เอ็มนอนอยู่ ผมกับไอ้เอ็มนอนคุมโปงอยู่ในมุ้ง ด้วยความอยากรู้ ผมค่อยๆดึงผ้าห่มลง แล้วหรี่ตามองไปที่ประตูห้องนอน ซึ่งไอ้เอ็มเองก็ไม่ได้ว่าอะไรที่ผมดึงผ้าห่มลง จู่ๆประตูห้องก็ถูกเปิดเข้ามาอย่างช้าๆจนเผยให้เห็นร่างของบุคคลปริศนาที่เดินเข้ามาในบ้าน ชายวัยกลางคนที่มีเลือดท่วมตัว เดินเข้ามายืนเกาะอยู่ข้างๆมุ้ง ผมจำได้ดีว่านั่นคือลุงอู๊ด ทุกอย่างรอบตัวมันเหมือนหยุดไปหมด ผมได้ยินเสียงไอ้เอ็มร้องโวยวายขึ้นข้างหูของผม ก่อนที่ภาพจะตัดไป ผมรู้สึกตัวอีกทีก็คือมานอนอยู่ในโบสถ์ที่มีทั้งพระทั้งคนอยู่เต็มไปหมด พอเห็นหน้าพ่อกับแม่ผมก็ร้องไห้โฮแบบคุมสติตัวเองไม่ได้ ผมแทบไม่ต้องเล่าไม่ต้องอธิบายอะไรเลย เพราะไอเอ็มมันเล่าไปหมดแล้ว ตอนนั้นพอผมสลบไปไอเอ็มก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิตออกจากบ้านมาที่วัด เพื่อมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งบ้านของผมอยู่ห่างจากวัดเกือบ2 กิโล แล้วไอเอ็มมันก็วิ่งหน้าตื่นไป ทุกคนเห็นไอเอ็มวิ่งไปต่างก็ตกใจกันหมด สิ่งที่แปลกก็คือ ที่มุ้งสีขาว มันมีคราบเลือดสีแดงติดอยู่1รอยขนาดสักประมาณ2 เซนติเมตร ทุกคนเห็นตรงกันว่าลุงคงเพิ่งรู้ว่าตัวเองตายก็เลยกลับมาที่บ้าน ซึ่งก็เป็นอย่างที่เอ็มมันพูดจริงๆ เหตุการณ์ในครั้งนั้นมันทำให้ผมจับไข้อยู่เป็นอาทิตย์กว่าจะหาย ผมนี่ร่วงไปหย่อมหนึ่ง จนถึงทุกวันนี้บริเวณนั้นเส้นผมก็ไม่ขึ้น และตั้งแต่นั้นมาผมก็กลัวการกางมุ้งไปเลย เพราะภาพคนที่มีเลือดท่วมตัวยืนเกาะอยู่ข้างๆมุ้งมันติดตามผมแบบที่ไม่สามารถสลัดออกไปได้ พอเห็นว่ามีการกางมุ้งปุ๊บ ผมก็จะเวียนหัวรู้สึกเหมือนจะเป็นลมขึ้นมาทันที ส่วนเรื่องการตายของลุง วันนั้นก่อนจะถึงเวลาเผาร่างลุงของผม จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งร้องโหวกเวกโวยวายเข้ามากลางงาน ซึ่งต้องบอกกันว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เพราะผมนอนอยู่ในโบสถ์ ผมได้ยินจากแม่ว่า ผู้ชายคนนั้นเข้ามาสารภาพว่าถูกว่าจ้างจากคนคนหนึ่งให้มาลอบยิงลุงของผม ที่ต้องมาสารภาพเพราะถูกวิญญาณของลุงตามหลอกหลอนตลอดเวลา จากที่แม่ผมเล่ามาก็เห็นจะจริงตามคำโบราณที่ว่า ให้เอาใบบอนทาที่ปากของศพแล้วศพจะมาบอกเองว่าใครเป็นคนทำให้ถึงแก่ความตาย แล้วตำรวจก็หาหลักฐานสืบไปจนถึงตัวคนบงการ และจับกุมได้ในที่สุด หลังจากที่เผาร่างของลุงไปแล้วก็ไม่มีใครได้เห็นดวงวิญญาณของลุงอีกเลย นั่นอาจเป็นเพราะคนที่ทำร้ายลุงได้รับโทษแล้ว จึงทำให้ลุงไม่มีห่วงใดๆและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ